สวัสดีท่านผู้รับชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะถ่ายกิจวัตรประจำวันวันว่างๆของห้องห้าทับแปดนะคะทำอะไรอยู่คะทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่คะ
สวยอยู่
สวยค่ะทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้กำลังมอง
ยืนมั้งคะ
มองดูอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ
คนสวยสิ
สวดผมเนี่ย
จะไปไหนคะจะไปไหนคะ เอ้ยทำอะไรคะตอนนี้กำลังจะพากันไปตรวจผมค่ะ
แล้วก็
สีขาสีขาสีขา
สวยค่ะ
และรวยมากค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านในห้องในห้องในห้องกันนะคะทำไมคะเราข้อสอบอย่างขมักลอกกันบ้านอย่างขมักเขม้นเลยใช่ไหมคะ
เสียใจค่ะทำเองค่ะ
มองกล้องเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ แน่ทำอะไรคะ
ว่าไม่เอาครับ
ปากสีชมพูที่เอาแล้วตามไปด้วยค่ะลบปากทำไมคะ นี่คืออ่ะ ร้านใส่ผมหลังห้องนะคะเราดูสมาชิกนะคะเพื่ออย่าทำหน้าอย่างนั้นอย่าทำหน้าอย่างนั้น นี่คือช่าง เราดูนะคะดูตัดผมให้หน่อยนะ ตัดผมให้หน่อยนะ
บอก
ไม่ตัดให้หรอก เนี่ยค่ะคนเนี่ยค่ะผู้ใช้บริการทั้งหมดลูกลูกหัวละ หัวละห้าบาทค่ะ อันนี้ภรรยาหนูนะคะ ภรรยาทำอะไรอยู่คะ แหม่รอกันบ้านค่ะรอกันบ้าน
จะโลกไง
ไม่มีแฟนมีสามีไง
ใครเนี่ย
รอกันบ้านอีกแล้วค่ะมหกรรมว่าวแห่งปีค่ะ เบส เบส เบสนะคะเบสไม่มีใครพูดกับเรา ไปค่ะไปดูอันนี้เขาสวนกวางค่ะเขาสวนกวาง
หลังเขาด้วยค่ะ
หลังเขาค่ะหลังเขา ทำอะไรอยู่คะ
ดูรูปค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
ตีพิกเจอร์
รูปรูปแฟนสอง
ว้า ลูกแฟนสองเขารู้หรือยังคะว่าคุณว่าเขาแจกของคุณ เอาถ้าใครก็นิดนึงค่ะ
ยังไงก็ที่สวยนะคะงานแต่งเราสิบสี่กุมภาพันธ์
อ่ะเสียงดังค่ะค่อนข้างเสียงดังนิดนึงฝั่งนี้ทำอะไรคะทำอะไรคะอันนี้คือผู้ชายที่เท่าที่มีอยู่ในห้องของเรานะคะ ทำอะไรคะทำอะไรคะ
ไม่ได้สาวเขาแล้วตัวนี้
ชื่ออะไรคะ
ปีโป้ครับ
ว่าไม่เห็นนะคะชื่ออะไรนะคะ
ปีโป้ครับ
ชื่อพี่โป้ครับ อ้าวอย่ากลัวเพื่อนหนีสิคะ
เดี๋ยวเปรียบให้ตังค์ไม่ได้แปดเด็ก
รู้สึกจะหน้าตาเครียดกว่าตอนเรียนมากเราไปดูอีกคนนึงดีกว่าค่ะ แหม อย่าเอาน้องใบมาเล่น คนอย่าเอาน้องใบมาเล่น แสบตา ทำอะไรคะ
ทำการบ้านค่ะ
รู้สึกว่างานนี้จะแบบว่า สองสามเดือนที่แล้วนะคะคง
มันเป็นสเต็ปของเราใช่ไหมคะกุ้ง
ใช่ค่ะจัดไปอย่าให้เสียจับมือจัดไปอย่าให้เสียค่ะ เดี๋ยวไปดูค่ะด้วยบีมทำอะไรคะบีม บีม โอ้ยเขาค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูต่อค่ะโตโน่
ไปนั่งเลย
แม่เล็กพี่โป้ บ๊ายบาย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  ทำอะไรคะ ค่อนข้างตกใจนิดนึง ค่ะเราเราไปดูข้างนอกของวุ่นวายในห้องยังไม่จบเพียงแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันค่ะ
คนนี้ค่ะ
ลบปากแล้วเหรอคะดูปากลบปากแล้วค่ะ อันนี้ก็ตั้งวงเมานะคะ ค่ะปล่อยแล้วไปค่ะ
เตอร์ค่ะ
ตอนนี้
เลยค่ะรู้สึกไผ่จะถูกระเบียบได้แหละค่ะ
ดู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 ผมค่ะอ้าวยืนค่ะยืนค่ะขอดูผมนิดนึงค่ะ นี่คือทรงผมที่ถูกระเบียบของห้องเรา
ถูกระเบียบที่สุด
ถูกระเบียบที่สุด น้องเป็นเป็นเป็นค่ะน้องเป็นสาวขอนแก่นค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ยินดีที่ไม่รู้จัก อย่านะเรากลัวเอ้ย
อย่า
เอาเต้นหน่อยค่ะเต้นเพลงหน่อยค่ะ
ไม่เอาค่ะอายค่ะ มึงเด็กขี้เหรอ
<laughs>